สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับแพ็คพิเศษผู้คุม โอ้219 โทเค็นค่ะอุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะนอนกวางน่ารักอ่ะอันเนี้ยแต่ว่าหน้ามันเหลมเนอะทุกคนอุ้ยมีอันนี้ด้วย อันนี้โอเค ทำไมไม่มีชุดสีดำมามีแต่สีแดง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา จัดตู้นี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวจะรอดูว่าจะหมดกี่เพชรนะคะทุกคน เย้ลองสุ่มกันเลย ไปจ้าครั้งแรกนะจ๊ะ เรามี0อันเลยนะเนี่ย โอ๊ยมันใช้แบบว่าบัตรของเขาเลยนะจ๊ะ ไม่ได้ใช้โทเค็นกลางนะคะ อุ้ยได้หัวมาแล้วทุกคน ปริง นี่ไงนี่ไงได้หัวมา นั่นแน่ถ้าเราไม่เห็นนะ เราจะตกใจแน่ๆเลยเอาลองกดอันนี้1ทีก่อน1อันแบบว่า อีกแล้วใช่ไหม โอเคค่ะทุกคน คือยังไงก็รู้ว่า1อันแล้วเราก็ยังจะกด โอ้โห แล้ว1ล้วนเลยทีนี้ เอาใหม่ เอาอีก เอาอีก ขอ100โทเค็นได้ไหมจ๊ะ ไม่ออกเลยค่ะทุกคน 100โทเค็นของเรา 219 โทเค็นแน่ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ออกแล้วทุกคน โอ้โห ออกง่ายนะ เอาจริงๆ ออกไม่ยากนะคะ 100 โทเค็นอะ 219 นะคะ บวกหน้ากากอีกนะคะ อ้าว ได้กระเป๋าเฉย <laughs> กะว่าจะไม่ได้เอาแล้วเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ให้ก็เอานะ <laughs> โอเคค่ะ ประมาณ 300 กว่าๆนะคะ เอาได้กล่องอันนี้มา แต่ว่ามี skin แล้วนะคะ โอเค ไปกันต่อ อาจจะเป็น 319 โทเค็นค่ะทุกคน อ้าว อ้าว ออกเฉย โอเค ทุกคนแลกเลย แล้วเลยด้วยประเด็นอะ ไปอ่ะ แลกไปเลย ว้าว นั่นแน่ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดกัน เปิดไปเลยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เป็นชุดนะคะ หน้ากากสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลมนะคะ แล้วก็มีภาพปกด้วย นะทุกคน ยังไง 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 สวยใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ โอ้ยเหลือ 34 อันค่ะทุกคน เป็นยังไง เท่มากเลย
A few moments later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับเล่นแรงค่ะ อันนี้เป็น skill ที่เราใช้นะวันนี้ และวันนี้กดสุ่มมา สวัสดีเพื่อนอีก 3 คนด้วยนะคะ เซฟแบงค์เหรอ เชฟแบงค์ แล้วก็อีก 3 คน อีก 2 คนด้วย <laughs> นั่นแหละทุกคน วันนี้นะคะมารีวิวชุดผู้คุม ใช่ๆ เป็นชุดผู้คุมสีชมพูค่ะ มันจะไม่ใช่สีแดงนะทุกคน มันเป็นสีชมพู คือแบบในซีรีส์อ่ะเขาทำให้ดูแอปแบลเว้ย แล้วคือแบบเรามันไม่แอปแบลไง
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ก็คือแบบ เล่นจริงตุยจริงอ่ะ อะไรแบบนี้ทุกคน แล้วเราใส่เป็นหน้ากากสี่เหลี่ยมมาค่ะ เพราะว่าเราอยากเป็นคนที่ยศใหญ่ที่สุดเท่านั้นเอง เลยใส่หน้ากากสี่เหลี่ยมมาค่ะ และเพื่อนก็พามาโดดวงฟ้าค่ะ วงฟ้าซึ่งมีกระจิตเดียวเท่านั้น <laughs> ต้องแยกของกันนะคะนี้ เราก็ขออนุญาตฟาร์มของก่อนเลยละกันนะคะทุกคน อาจจะกอไปตรงที่ฟาร์มของเสร็จนะ จะได้ไม่เบื่อกันนะคะ และเราก็ได้ย้ายเมืองนะคะมาฟาร์มเมืองข้างๆนะคะ ซึ่งเราเห็นว่ามันมีคนโดดนะทุกคน แต่ว่ายังไม่เห็นคนเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็เนี่ย ขอฟาร์มก่อนละกัน อุ๊ย แล้วก็มีคนยิงกันด้วยเห็นไหมทุกคน แต่เราจะต้องไปช่วยเพื่อนยิงนะคะ นี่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 เราใช้ปืนแบบไม่มีกระสุนค่ะ เพราะว่าเราขี้เกียจเก็บกระสุนนะ ตอนนี้มันเป็นเวลาที่แบบเราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วไงทุกคน เอาก็ออกก่อนไม่ชอบเคี้ยว <laughs> โอเค อ๋อเขายิงกันตุยแล้วค่ะ จัดไปค่ะ เก็บของนิดหน่อย โบไม่มีอะไรให้เราทำเลยทุกคน แล้วก็อย่าลืมไปเล่นSquid Game นะคะ เป็นมินิเกมใน Free Fire ด้วยนะทุกคน มีทุกแมปเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เขาหนีไปตรงนู้นอ่ะ เขาหนีไปตรงโกโกวาค่ะ โกโกวาโกชิยาสนิดา นั่นแหละทุกคน นะ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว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  ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เกือบไปคุยกับร่างมะม่วงแล้วทุกคน พันยาแป๊บ โอเคค่ะ เขาอยู่ข้างบนตรงนั้นนะ เดี๋ยวเอาปืนอันนี้เล่น นี่เจอเจอเจอ โอ้โห เขาปิดไอวอลค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะอ้อมไปดีกว่า ไปยิงใกล้ๆดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่ายิงไกลๆตรงนี้มันแบบ มันต้องเปลืองในการเจาะไอวอลนะ เนี่ยดูดิ ดูดิ แต่ต้องเจาะอีกอะ ไม่เป็นไรหรอก นี่เรียบร้อยทุกคน หัวเขาโผล่ออกมา แล้วก็ยิงได้นะคะ เป็นตัว เฮ้ย นี่ไงทุกคน ไปเล่นกันหรือยัง โกโกวาโกชิเพียวซามิตา นี่เป็นไง ร้องเหมือนด้วย นั่นแหละทุกคนอย่าลืมไปเล่นกันนะจ๊ะ สนุกมาก คือแบบว่า อันนี้เขาทำมาได้แบบดีมากๆเลยนะคะ เรามาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง และเราก็ย้ายเมืองแล้วนะคะ ย้ายเมืองมาเพื่อนเราโดนเปิดล้มไปค่ะ เราจะอ้อมมา แล้วก็เจอแล้วยิงเลยค่ะ ว้าว ยิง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  เขาไม่ตุยค่ะ ตั้งไอวอลดันไปนะคะ พุ่งไปเลย โอ้ เขาเกือบตุยแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยหลังยิงค่ะ หลังยิง โอเค ซ้ำไป เรียบร้อยค่ะ เก็บของ คือมีหลังยิงข้างนอกด้วยค่ะ ข้างนอกยิงเรา โอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะ เราค่อยๆดูไปนะคะ แต่ยังไม่เห็นนะว่าเขายิงมาจากตรงไหน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชุบเพื่อนข้างบนก่อนนะคะ นี่ คือเรามีน้ำจิตน้ำใจไปชุบเพื่อนนะจ๊ะ เพื่อนก็ชุบเราบ้างนะ <laughs> โอเคค่ะ จริงๆต้นเกมเราชุบเพื่อนไปอีกไป1คนแล้วนะ แต่ว่าเราตัดออกไปค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเราฟาร์มอยู่เพื่อนอีกคนหนึ่งไปไหนก็ไม่รู้ นี่ตรงนี้มีด่านอันนี้ด้วยทุกคน เศษแก้วกระเด็นกระจาย แล้วเราอะลงคลิปสั้นไปใช่ไหม เขาบอกว่าให้ยิง ให้ยิงเว้ย อุ๊ย มีคนทางนั้นอะ แป๊บนึงนะ แคมป์ก่อน แคมป์ก่อน โอเคตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมคนวิ่งอ่ะ มาดิมาดิยิงเลยยิงเลยโอเคเล็งก่อนทุกคนเล็งก่อนเขาวิ่งแน่มาดิ มาดิโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิโอ้ปืนไม่ล็อกเลยทุกคน แต่เจาะ ice wall ไปเลยค่ะจังหวะนี้ยังไงเจาะ ice wall ต่อนี่นี่นี่แล้วปืนนี้ไม่มีกระสุนเต็ม max เลยฮะแดงเฮ้ยแล้วเขาจะดีด มาดิหนีไม่ได้ทุกคนแต่ปืนนี้ลั่นมากบอกเลยเราไม่ใช้กระสุนนะทุกคนคือมันไม่เปลืองกระสุนเราไม่ต้องมาแบบมานั่งเก็บกระสุนอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีมากเลยนะคะปืนเนี้ย
ขอของหน่อย
โอเคค่ะเก็บศพก่อนเอ๊ะเขากดตุยด้วย เรียบร้อยนี่เรามาเล่นให้ทุกคนดูนะคะนี่ใช้ปืนยิงใช้ปืนยิงโอเคค่ะกระโดดไปเลยนี่ใช้ปืนยิงตรงนี้ไปได้ไปได้ อะ ตก <laughs> อุ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนเห็นไหมเนี่ยว่าเราเล่นอยู่ไม่มีมารยาทเลย <laughs> ทุกคนเราทำตามที่เพื่อนๆบอกแล้วนะคะแต่ว่าเราตกรูกลางเอางั้น <laughs> เราทำยังไงดีอะ ไม่เป็นไรให้เขายิงกันไปค่ะเดี๋ยวเรามาเหมือนเดิม <laughs> เราขออนุญาตนะคะมาโดดเหมือนเดิมอ้าว ทุกคน มันไม่ได้นะมันไม่ได้นะ มีใครเคยเป็นเหมือนเราบ้างเราลืมอ่ะเรายิงแต่ฝั่งซ้ายเมื่อกี้ทุกคน
ขอของหน่อย
โอเค นี่ค่ะแล้วก็ฝั่งขวาโอ้ยเราเจอคนครับวันนี้ไม่ได้โดดทีทุกคนโอ้โห
ขอของหน่อย
รอบแรกตกรูกลางรอบที่สองโดดผิดรอบที่สามเจอคนทุกคนนี่เรามีทางขึ้นในนี้พิเศษทางพิเศษค่ะ
ไปที่คลังแสงล่าหัวแล้ว
ก้มแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้นี่ทางพิเศษทุกคนมาถึงแน่นอนรอบนี้ไปทางซ้ายค่ะซ้ายค่ะขวาค่ะ ไปเรียบร้อยนี่เพิ่มจอเกาะด้วยทุกคน โอเคค่ะ มาตรงนี้เราอยู่ในวงค่ะแล้วเราก็ดักยิงเลยจ้าโอ้โหดูดิ damage รุนแรงมากเลยนะแต่ ไม่ตุย <laughs> ทำไมวะทุกคนทำไมมันไม่ตุยวะไม่เข้าใจเลย damage เราเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ที่เรายิงไปอะ โอเคค่ะเราซ้ำช่วยเพื่อนนะคะไม่เป็นไร เราซ้ำช่วยเพื่อนก็ได้ไหนๆเราก็เป็นคนดีแล้วไงทุกคน โอเคเดี๋ยวเราดักวงตรงนี้เลยดีปะล่ะมุมโคตรดีอ่ะทุกคนโอ้ยดูดิเขาวิ่งเขาวิ่งนี่ อันนี้ ปกติเราจะโดนดักวงวันนี้เราดักวงแทนนะคะโอ้ เพราะว่าเรารู้วงก่อนนะเพื่อนๆเราก็เลยมาดักวง ใช่ๆไม่รู้ว่ารู้ได้ไง แบบมันมีมินิใน minimap อะเข้าใจปะแต่ไม่รู้ว่ามันมาได้ไง นั่นแหละนั่นแหละ โอเคค่ะเดี๋ยวเรายืนรอคนวิ่งเข้ามานี่นี่นี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วนี่ คือปืนมันลั่นก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงค่ะ
Wow.
เราสามารถโดนลาดได้เลยนะ <laughs> ใช่ เราสามารถโดนลัดได้เลยนะทุกคน นี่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 เห็นปะ ดูดิ ไม่ตุยค่ะ มันลั่นนะ แต่มันไม่แรงทุกคนโอ้ย เอาล้มด้วย แต่ตอนนี้คนนี้น่าจะไม่ล้มนะคะอุ้ย เดี๋ยวมีคนโดดลงมา ไหนอะไหนอะ เอ้า อ้าว <laughs> คืออะไรอะทุกคน เรายังไม่เห็นเลย แล้วเขากระโดดมายิงเราเฉยเลย โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเพื่อนมาชุบนะ เพื่อนชุบเราหน่อยสิเพื่อน โอ้ เพื่อนใจดีมากเลยนะนี่ เพื่อนเป็นคนดีอะค่ะ โอเคค่ะ เปิดโดรนไป แล้วก็เดี๋ยวซ่อมกงซ่อมเกาะให้เรียบร้อยนะคะ ไปเพื่อนยิงใครกันอะอ๋อ เขาโหนสลิงเข้ามาค่ะทุกคน ดูดิ คือสบายมากเหลือ4คนเอง เราข้างบนนี้นะคะ เนี่ยเห็นโดรนป่ะทุกคน นี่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 เขาอยู่ด้านซ้ายเขาอยู่ด้านซ้าย ไป ยิง สวย ยิงอีกหนึ่งนัด โอเค หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว โอ้โห แล้วเขาไม่ลงมาสักทีอ่ะเพื่อน ขึ้นไปอยู่ทำไมข้างบน
อยากได้เงินซื้อ
เหลือคนสุดท้ายละ ดูดิ คนสุดท้ายแล้วเนี่ย ทีมเราเหลือ4สุดยอด นี่นะคะ อย่าลืมไปจุ่มกันนะชุดนี้ <laughs> ลงกี่โมงเพื่อน ลงกี่โมง ยืนดักอย่างนี้เลยค่ะ โอเค เราจะหัวแตกไหมเฮ้ยเขาโดดลงมา เฮ้ย ทุกคน ยิงหัวกลางอากาศ นี่มันผู้คุมสุดโหด <laughs> โอเคค่ะทุกคน เย้ เราชนะด้วยได้ที่1ด้วยนะคะ เกมแรกของวันบวก83เลย บวกมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่คอมเมนต์คลิปเป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ตั้งใจทำคลิปสั้นเยอะมากๆเลย ฝากไปดูคลิปสั้นนะคะ ในคลิป short ใน YouTube ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ใครที่อยากเล่นกิจกรรมนะคะ มีของรางวัลเป็นเพชรนะคะ เล่นได้ที่หน้า stream นะคะ วันเสาร์อาทิตย์จะมา stream ใน YouTube ด้วยนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเล่นด้วยกันได้นะคะใน YouTube นะ แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นวันธรรมดาด้วยก็เจอกันที่หน้า TikTok เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน